เอ่อเห็นมีพูดถึงระดับจิตใช่ไหมคะมันจะมีตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ยินถึงเจ็ดถึงแปดเนี่ยค่ะเลยอยากรู้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีมันมีเลเวลอะไรยังไงบ้างในรายละเอียดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณพึ่งครับเชิญพี่พงศ์ตอบฮะ
จริงๆ จริงๆตอนที่พี่พูดหก เจ็ด แปดนะอันนี้อันนี้สารภาพนะพูดในเชิงให้เห็นภาพแต่จริงๆอ่ะพี่ไม่รู้ในรายละเอียดละหก เจ็ด แปด แต่ว่าพี่อ่ะเคยฟังคลิปชาวตะวันตกเหมือนกันเขาก็บอกเลยมันไปถึงมิติสิบสาม สิบสี่ก็มีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าน้องเพิ่งถามว่าในรายละเอียดเป็นแบบไหนเนี่ยไปจนถึง หก เจ็ด แปดเนี่ยถ้าให้พูดนะเป็นมโนทัศน์ของพี่เองนะ มิติที่ห้าเนี่ยคือคือจริงๆนะพอเป็นมนุษย์ปุ๊บนะ จิตเขากึ่งเทพแล้วกึ่งเทวดาแล้ว ถ้าเป็นใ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 น ในเถรวาทเนี่ยคือประมาณอย่างน้อยต้องจุลโสดาบันหรือโสดาบันแล้วเป็นผู้เข้ากระแส เหตุว่าสังเกตทำไมเราผู้เข้ากระแสหรือโสดาบันแปลว่าอ่ะคือบางคนไม่รู้จักคำว่าโสดาบันโสดาบันแปลว่า ผู้เข้ากระแสแล้วไม่ตกไปที่ต่ำอีกแปลว่าไม่ลงนรกแล้วเพราะว่าเขาไม่ลงไปทำบาปหนักแล้ว อ่าสังเกตไหม ถ้าเราอยู่ในมิติที่สามมิติที่สี่เนี่ยอาจจะยังทำบาปแล้วก็ไปลงนรกได้กลายเป็นสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผู้เข้ากระแสเนี่ย ไม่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 เป็นอย่างนั้นแล้วดังนั้นในมิติที่ที่สี่เนี่ยน่าจะเป็นประมาณผู้เข้ากระแสเนาะ แต่ว่าผู้เข้ากระแสเราก็จะรู้ว่าจะมีวิ่งขึ้นไปอีกเป็นพระสกิทาอนาคาและพระอรหันต์ใช่ไหม เป็นไปได้ไหมว่าพระอรหันต์ก็คือมิติที่หก เราก็จะรู้ว่า ถัดจากพระอรหันต์ก็มีพระโพธิสัตว์อีกเนาะ แล้วก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ท่านก็จะบอกว่าก็จะมีจิตหนึ่งธรรมหนึ่งอีกเนาะเออถ้าสมมติเรามองสิ่งเหล่านี้เป็น layer ก็อาจจะเป็น layer อะไรลักษณะประมาณนี้ก็ได้อันนี้เป็นเป็นมโนคติของพี่พงษ์นะฮะอย่าเอาไป อย่าเอาไปเป็นจริงเป็นจังแต่แต่เหตุหนึ่งที่ที่ที่อธิบายลักษณะนี้ก็เพื่อให้รู้ว่า เวลายิ่งท่านอยู่สูงอะ พลังงานแห่งความกรุณาความรัก และจำนวนความรักของคนที่ท่านรักอะมันมากลงมาจนถึงคนข้างล่างเลย อืมที่รู้สึกว่าดังนั้นสมมติวันหนึ่งถ้ามันเกิดว่ามิติที่สี่ห้าหกมีจริงเนาะมันก็เป็นพื้นที่ให้เราได้ศึกษาต่อเรียนรู้ต่อพัฒนาต่อ อะไรกันต่อไปได้ครับผม